ท้ายเหรอ
ไปแล้ว
กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ยูวาย นะครับวันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านนะทุกคนดูแวดล้อม ตอนนี้เราอยู่ไหนวะตากล้อง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เราหลงป่านะครับ ทุกคนดูข้างๆมีแต่ป่านะครับนะแล้วลองหันไปทางนี้นะครับ แต่ว่ามีคนอยู่เฮ้ยน้องกายนั่นเองนะครับ ทุกคนก็คือ วันนี้เรามาหาน้องกายนะครับ เราจะมาซื้อจักรยานน้องกายนะครับ ก็ อยากจะมีสักคันให้พี่จ๋อนะครับ ทุกคนจักรยานติดเครื่องนะเพราะว่าหลายคนขอกันเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะไปถามเรื่องราคานะครับ ว่าน้องกายเขาจะขายเท่าไหร่นะครับ ก็ อยากมีแบบสักคันเนาะมีสองคันเนาะแค่ว่ามีสองคันนี้ให้พี่จ๋อหนึ่งคันเราหนึ่งคันเนาะเพราะน้องกายเขารถเยอะแล้วไงเขาผลิตขึ้นมาได้อีกนะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าเรา ลองไปถามดูนะว่าเขาจะขายกันเท่าไหร่นะครับ ทุกคนไป ก็คือเราได้แชทหากันแล้วนะครับ ก็นัดกันที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนใหม่ด้วยนะไม่ค่อยมีรถผ่านนะครับ ทุกคนและนี่ก็เป็นน้อง Theสกายนะครับ นี่ไม่ได้เจอกันนาน
ใช่เลย
เดี๋ยวไอ้คันพี่นะอีกคันหนึ่งเดี๋ยวน้องกายไปทอดให้พี่หน่อยนะที่บ้าน
โอเค
เพราะว่าพี่จอไปขี่หัวทิ่มลงน้ำเครื่องไปเลย
เอา
เดี๋ยวน่าจะต้องล้างคาบูหรือล้างอะไรใหม่ ก็น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าตั้งแต่จมนะพี่ก็ไม่ได้สตาร์ทไม่ได้เลย
น่าข้างในน่าจะพังหมดแล้ว
กลัวอยู่กลัวหนูไปเห็ดห้างอยู่
เออ
นะครับโอเค เดี๋ยว วันนี้พี่จะมาซื้อรถน้องกายนะ ก็ตามที่เราคุยกันไว้นะ
โอเค
คันไหนจะขาย
คันไหน คันนี้ไหม
คันนี้
คันนี้ไหม
เดี๋ยวจะซื้อไปให้พี่จ๋อหน่อยนะแกว่าแกอยากขับ แกว่าอยากมีสักคัน คันนี้ก็น่าจะโอเคนะ เฮ้ยคันนี้มีการสะบัดด้วยว่ะทุกคนนี่เข้ามาดู นี่ เชลอนี่การสะบัดพี่จ๋อน่าจะเหมาะคันนี้ดีเพราะว่าแกมีมือเดียวใช่ไหมไม่ใช่มีสองมือแต่ว่านิ้วมี
7 นิ้ว
มีข้างเดียว
ฮะ
น่าจะอันนี้น่าจะเหมาะ อะไร
เขานิ้วไม่ครบ
คันนิ้วไม่ครบน่าจะเหมาะดี
<laughs> นิ้วมีข้างเดียว
อันนี้การสะบัดได้ดีไง ช่วยแกได้เนาะ โอเคน้องกายมีราคาในใจไหม
3,000
3,000นะ3,000งั้นเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยนะ 3,000นะ คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่
คันนี้
วิ่งดีไหม
70-80 G ได้
โอ้วิ่งเยอะนะ
ใช่
3,000นะ เดี๋ยวนะ น่าจะเหมาะดีอะเนาะ แต่ว่าพี่เห็นรอยตำหนินิดนึงอะ นี่มาดู เนี่ยมันจะมีรูๆอะ น้ำเข้าได้นะนี่ เผื่อเวลาจอดแล้วพอดีเผื่อพี่จ๋อแกไปจอดทิ้งไว้อะ ขอรถได้ไหม
เอาพี่ลองว่ามาดูเท่าไหร่
สัก 1,500ไป
1,500เลยพี่
ใช่
ผมขอขึ้นอีกนิดได้ไหม
ขึ้นอีกนี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะ อ่ะมาลองมาเลย
เมื่อกี้ผมเปิดไป3,000ผมขอ 2,700
เท่าไหร่นะ
2,700ครับ
27เดี๋ยวนะ27เนาะ งั้นพี่ลองขับได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวลองขับดู โอเคทุกคนตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2,700นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับดูก่อนนะเดี๋ยวเรื่องราคาค่อยสรุปกันอีกทีป่ะ มันสตาร์ทงานนี้เนาะ
ได้ครับ
โอ้ขาตั้งไม่ขึ้นราคาตกนะนี่ อ๋อมันต้องใช้แรงเยอะเนาะ ให้เขาเอามือดันเนาะแต่ว่าเราเท้าดันยังไม่ขึ้นเลยโอเคเดี๋ยวผมไปลองขับดูก่อนนะครับทุกคน ราคา27นี้ว่าจะพอหรือเปล่านะไป สตาร์ทยากนะเนี่ย
บิดนิดเดียวบิดนิดเดียว
เอาบิดนิดเดียวเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ไม่ติด
มันกันขโมยยี่ห้อนี้
อ๋อเหรอ
ใช่
มันเปิดสวิตช์ยังนี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยทุกคนสตาร์ทยากว่ะ ราคาตกเมื่อนี่พี่จอจะสตาร์ทได้ไปนี่ ไหนอะน้องกายอะสตาร์ทพี่หน่อย
ครั้งเดียว
ทางเดียว
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
เอาแล้ว เอาแล้ว จากการขับดูแล้วนะครับทุกคน ก็เมื่อกี้อันดับแรกเลยก็คือสตาร์ทยากนะครับ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนเวลาเราขับนะการสะบัดนี้ช่วยได้เยอะเลยนี่เข้ามาดูใกล้ๆเมื่อกี้จังหวะที่ผมขับนะ คือนิ่งเลย ทุกอย่างนิ่งหมดเลยน่าจะเหมาะกับพี่จ๋อดีนะครับคันนี้มีการสะบัดด้วยนะเพราะว่าแกนิ้วแกไม่ครบเนี่ยเนาะ ก็เดี๋ยวคันเร่งต้องไปเปลี่ยนข้างซ้ายให้แกนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราตกลงราคาก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ 2,700 เนาะ พี่ขออีกหนึ่งคำ เนาะ
ครับ
เดี๋ยวน้องกายค่อยว่ากันเนาะว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยเนาะ
โอเคครับ
1,700 1,700ไปน้องกาย
1,700เลยพี่
1,700เลยเต็มที่แล้ว
โอ้
น้องกายว่ายังไง เอาน้องกายจะ อีกคำหนึ่งก็ได้ เพื่อจะ ราคาน่าจะโอเค
ผมขอขึ้นราคาอีกนิด
โอ้ขึ้นราคาอีกนิด ฮะ เดี๋ยว ทำใจก่อน เพื่อความฝันพี่จ๋อนะครับทุกคน เราจะได้คันนี้กลับหรือไม่ มาไปมาเลย
2,200
22 22อันนี้เมื่อกี้มันก็สตาร์ทยากนิดนึงอะเนาะ แต่ว่าตอนขับดีอยู่ เครื่องก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร งั้น พี่ขอค่าน้ำมันเนาะ เดี๋ยวพี่ต่ออีกคำหนึ่งพอเลยน้องกายจะปล่อยหรือไม่ปล่อยก็แล้วแต่เลยนะ
ได้ครับ
โอเค 1,900ไป
1,900เลยพี่
น้องกายจะปล่อยไหม
งั้นผมขอเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ทุกคนก็ น่าจะจบแล้วนะครับก็คือ เราไม่ได้คันนี้ไปนะครับ จริงๆอยากจะได้ให้พี่จ๋อไปขับนะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยว เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวค่อยปั้นอีกคันเนาะ
โอเคครับ
เอาปั้นอีกคันมันก็ราคามันก็จะเยอะกว่านี้หน่อยเนาะใช่ไหม ว่าต้องซื้ออะไรเยอะเนาะ
ใช่
โอเคทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้มาหาน้องกาย ว่าจะมาจัด ซื้อจักรยานให้พี่จ๋อหน่อยนะครับนี่มาซื้อคันนี้เลยคันนี้ทำพร้อมกันกับคันผมนะ
ใช่
คันทำพร้อมกันนะครับนี่ ก็สรุปแล้วเราไม่ได้คันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยเวลาเริ่มมีโปรเจกต์อีกคันค่อยทำให้พี่จ๋อเนาะ อดเลยเนาะคันอย่างสวยอย่างดีเลยอ่ะขับเมื่อกี้ข้างหน้านิ่มดีก็ ใช้ได้นะ ไปแล้วทุกคนน้องกาย ก็อย่าลืมฝากติดตามน้องกายด้วยนะครับทุกคนก็ช่องเกี่ยวกับเรื่องจักรยานติดเครื่องเนาะ
ใช่เกี่ยวกับจักรยาน
test ทุกวัน
เทสทุกวัน
test สุแรง
<laughs> เตะคู่มือ
test สุแรงเลย โอเคใครที่ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนไปแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ